สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัวมาให้ชมนะ พร้อมตะกรุด อันนี้จะส่งแล้วนะครับ จะส่งไปให้คนขับสิบล้อ อยู่ที่ชลบุรี ส่งให้พี่เบียร์ เบียร์ขวดละบาท นี่ครับ เป็นตะกรุดปีสี่เก้าเชือกแข็ง ลายยันสวยๆ นานๆจะได้เอามารีวิวให้ชมนะครับ ก็ขายกรอบเงินไปด้วย เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ลงให้ชมครับ ไม่มีเวลาเพิ่งกลับมาจากบ้าน กลับมาจากพระรามสอง โอ้ กลับมาจากสุรินทร์ สภาพ ก็ใครสนใจอยากขายติดต่อไปทางเฟซหมีรังสรรค์หรืออยากซื้ออยากเช่าหา ก็ได้นะครับ มีแบ่งปัน ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัว รุ่นประสบการณ์ ใครๆก็รู้ครับ ลองใช้ดูจะรู้ ลองบูชาดู ระลึกถึงครูบาอาจารย์จะได้รู้ ถึงคุณ ผมก็ลงเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับ ลงไว้ให้ชม เผื่อมีคนต้องการ มีทางเลือกหนึ่ง ก็คือทาง YouTube แล้วก็ติดต่อไปทางเฟซผมนะครับ หมีรังสรรค์แสวงมี ผมไม่มีไลน์นะครับ ผมมีแต่เฟซ และตอบได้ทุกวันทุกเวลา ถ้าใครอยากได้เบอร์โทรก็ทักไป ผมให้ได้ เนี่ยความสวยจะให้ดูชัดครับ ถ้าชอบก็ หาให้ได้ไหมหาให้ได้ครับ มีอาจจะมีสวยกว่านี้ก็ได้ อาจจะมีไม่ค่อยสวยก็ได้ ก็ตามสภาพราคาก็คุยกัน สวยก็แพงหน่อย สองพัน กว่าๆ แต่ถ้าไม่สวยก็พันปลายๆ ไม่สวยมากก็ไม่มี ก็ไม่เอามาขายหรอกครับ ไม่สวยผมก็ไม่เช่าอ่ะ ผมก็จะเช่าแต่สวยๆ โอเคครับผม เจอคลิปใหม่ คลิปต่อไป ก็ ใครอยากชมบารมีหลวงปู่เจียมก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ผมก็จะลงเพื่อ ให้คนที่เขามีทางเลือกหนึ่งที่จะได้มาดูบารมีหลวงปู่ ทาง YouTube อีกด้วย สวัสดีครับ